เออ โย โอ้ลมคักค่ะ ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ โอ้ยลมแห้งลมแห้ง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ ห่วยหน้าจอเขาคือไล่เถี่ย อ่าไล่ทำทายอยู่หน้าจอ มาค่ะมามามา ขึ้นรถไปกับแม่สมตอนนี้มาสองท่านแล้วขอบคุณมากๆนะคะ เราจะไปหาแม่ค่ายกันนะคะที่พระครูประกำ มีน้องหมา ตกน้ำอยู่ที่พระครูประกำสองตัวนะคะ
เอาหาผู้ใดตัวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาจรจัด ลงไปเล่นสงสัยจะลงไปนี่มั้งลงไปนี่บ่ได้ สระที่ ตรงสระน้ำที่เดิมนะคะตรงพระครูประกำนะคะ สวัสดีนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านสามสิบเจ็ดท่านรับชมในตอนนี้นะคะมาค่ะไปน้ำกันค่ะไปซอยน้องหมา ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าแม่สม อ่าน อ่านเม้นไม่ไม่ไม่ได้นะคะมันมืดไหมคะ <laughs> ขึ้นแล้วค่ะพนะ หมาเหนื่อยแล้วค่ะสู้ๆไปเลย อีกไม่ไกลนะคะอีกไม่ไกล แล้วก็พักดูประกำแล้วค่ะ ต้องขออภัยกับเสียงลมด้วยนะคะ ลงเปิดรถเข้า กำลังอาบน้ำให้น้องปีใหม่แล้วค่ะ พี่ซิ่งขนาดเลย กลัวไม่ทันนะคะลูกพี่เรา ซึ่งอย่างเดียวผู้กระแทหน้าเด้อ ไปไปอย่างก็ดาวช้างนะไป ย่อยน้องหมา พอซิ่งเลยค่ะพอเตะพาซิ่ง <laughs> โอ้ขึ้นได้แล้วเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนค่ะนี่ใกล้จะถึงแล้ว แม่ค่ายยังอยู่นั่นอยู่บ่แม่ค่ายนี่ นี่ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว ใส ใสแม่ค่าย ก็เห็นมีคนน่ะ หายหมดเลย อยู่ตรงไหน เอาเอาขึ้นไปแล้ว <laughs> นี่ ขี่รถมาชมวิวตัวขัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นได้แล้ว สิไปตั้นบ่อพนาหายแล้ว นี่นะคะสระสระ นี่ค่ะสระที่ว่าน้องหมาตกน้ำนะคะสงสัยแม่ค่ายเอาขึ้นไปแล้วหายแล้วค่ะนี่ นี่ ทางโครงการเขาก็ทำไว้นะคะก็สูบน้ำขึ้นมาใส่ไว้เวลาไม่มีน้ำนะคะ แม่ค่ายเอาขึ้นแล้วสัน ก็ไม่ไกลนะคะไม่ไกลจากบ้านเรามานี่ก็เป็นพระครูประกำช้างสิบทิศนะคะ อืมไม่แม่นแม่ค่าย ไปอันนั้นละติคัน ไปบ้านละบ่ไม่แม่นไปตัดหญ้าต่อ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ค่ายไปบ้านหรือว่าไปตัดหญ้าที่สวนนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์ดู มีคนบ่นอ อันนี้ปลาหญ้าด้วยค่ะนี่ถือโอกาสมาชมปลาหญ้าพร้อมโลดพี่น้อง แบบนี้มันลื่นเนาะใช่ค่ะมันลื่นค่ะเพราะว่าเขาปูผ้าผ้าดำไว้นะคะขึ้นไม่ได้นี่แหละถ้าลงไปแล้ว ขอบสระเขาจะเอาผ้าดำปูนะคะ สวนแม่ไข่มีหม่องใดแน่นี่สวนแม่ไข่
นี่ละน่าจะตัดมัน
แสดงว่าเราออกมาจากตัดหญ้าบ่เราไปพ่อเอาพอดี
คนงานเก็บสวน
ไปเลย ไปถามอยู่บ้าน ถามข้าวอยู่บ้าน
น่าจะ
โอ้ห้อยรถพออุดตัวนี้ แสดงว่ากลับบ้านแล้ว <laughs> สิ่งว่ายางโกว่าท่านซ้ำ <laughs>
ใส่นะ
ชมสวนหญ้านะคะนี่อันนี้หญ้าพ่ออูดแม่นบ่ นี่หญ้าน้องอุ้มบุญนะคะ สวนหญ้าน้องอุ้มบุญหญ้าก็เริ่มห้างเป็นมาหยอดมาย้อยค่ะนี่ ตัดซ่าด้วยค่ะนี่ตัดตัดยากตัดกว่าจะได้อันนี้เป็นของเลิศลักนะคะแปลงหญ้าแปลงนี้ นี่ของเลิศลักโอ้พ้นมาเกี่ยวหญ้าให้งัวตัวนี้ อันนี้ก็ของเลิศลักนะคะหญ้าเลิศลักงามงามพี่น้อง นี่ก็เลิศลักปลูกใหม่โอ้ยบ่เกิดตัวนี้ ฮะ
ไปจะได้เพิ่นตัด
เพิ่นตัดไปแล้วบ่ นี่สวนหญ้าของเลิศลักสวนนี่ของปีใหม่นะคะ กำลังจะเกิดใหม่ตัดตัดไปเมื่อกี้ค่ะนี่
มีแต่หัวงานนี่ล่ะพูดแต่พุ่น
เออ งาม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 แต่ข้างทางเด้อค่ะสวนหญ้านี่ เขาเอิ่นว่างามอวดหนาสู้ในกลางแป้วแมวแป้วแมว
โอ้ย
แหงกะแหงบ่มีหยังเลยสวัสดีเออเออน้ำเกาะหัว โอ้ย บ่บอกกันเลยว่ามีหนาม
มาอันบันไดเฮียนเนาะ
นี่นะคะสวนหญ้าพี่ปีของเรา <laughs> มาดองมาแดงมาดองมาแดงอยู่
ไปผูกมันก็
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ตั้งหนึ่งร้อยห้าพันโอ้ยขี่ดีๆแน่ดินทราย
ใช่
ห่วย ตีลังกาลงนี่แม่ เอฟ ซี ไปน้ำหมดเลยเดี๋ยวนี้
ใช้ปลูกตัวนั้นจาก
โอ้โอ้โอ้น้ำน้ำ
บ่งามนี่
นี่คือพลังแสงอาทิตย์ที่แม่ เอฟ ซี ที่ว่าน้องเสือนะคะน้องเสือ ทำโครงการนะคะนี่พลังแสงอาทิตย์ของน้องเสือมาตั้งไว้อยู่นี่ค่ะ เออหน่อใหม่คือบ่ออกหยอดแน่นอน แต่ก่อนนะคะเราเคยพาแม่ต่ายมากินกอไผ่ที่นี่นะคะอู้ปัญหาหยอดใหม่ตัวนั้น <laughs> เพิ่นเพิ่นก็สิได้อยู่
มึงทำไงได้บ่
ไปไปไป ไปอาบน้ำให้แม่ตายต่ออาบให้พี่ปีเสร็จแล้วยังเหลือแม่ตาย
ไม่ตายอาบอะไรล่ะ
แม่ตายอาบละติ
อาบเป็นก็
นี่แต่ก่อนพาแม่ตายมากินกอไผ่ที่นี่นะคะ ห่างคนบ่ได้เลยค่ะแม่ตาย ติดมากติดคนมาก มามาถือโอกาสมาชมวิวเลยพี่น้องนี่บ้านพักพนักงานนะคะ บ้านพักของพนักงานสวนสัตว์ของเรา นี่นะคะจะปลูกเป็น อ่าบังกะโลไว้โอ้ยตกใจหมดมาได้คนกุ๊กกิ๊กหมา <laughs> แล่นออกมาจังใดออกมาบ่ทักทายกันเลย โอ้ย โอ้เพิ่นเฮ็ดหน้าพร้อมกันนี่ สวนสัตว์เพิ่นปลูกข้าวพร้อม โอ้มันได้กวนกุ๊กกิ๊กตกใจมาหน่อย
ไปหาไปหาไม้ไผ่มาไถนาดีกว่า
เอาลุยพอเต็มปะนะ <laughs>
หาไม้ไผ่มาไถสวนก่อน
นี่สวนปีปีเด้อค่ะที่ว่า แม่สมพอเต็มมาตัดหญ้ามาพ่อ งูหยังก่อพอเต็มงูเหลือม
งูเหลือมงูเหลือม
พ่องูเหลือมใหญ่นี่อยู่สวนนี่ค่ะนี่สวนข้างบ้านคุณหมอเขา แต่ก่อนคุณหมอพักอยู่หลังนี้นะคะ คุณหมอพักอยู่หลังนี้แต่ปัจจุบันนี้ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะนี่สวนปีปีตัดหมดไปแล้ว สิเอาพ่อน้อมมาไถอยู่ค่ะนี่นี่ละ สวนพ่องูเหลือมใหญ่ โตบ่ใหญ่ดอกเพิ่นว่าบันเห็นเราว่าโตซ้ำแขนอันนี้ก็สวนพี่ปีค่ะนี่ ของพี่ปีกับแม่ต่ายจะได้ติดติดกันนะคะนี่ก็แมนค่ะสวนพี่ปี ตัดไปเบิดแล้วนี่เพิ่งมาตัดเมื่อเช้านะคะนี่สวนพี่ปีค่ะนี่ เพิ่งมาตัดไปเมื่อเช้า สวนนี้เป็นของพี่แซมสันนะคะ แซมสันขวัญเมืองสวนหญ้าสวนนี้เป็นของพี่แซมสันกระแข่งป่าป้าพี่น้อง หรือว่า อะไร ไฟ <laughs> พากันมาโอ้ย กันมาหานิมูน <laughs> เออกลับบ้านเรา น้องหมาขึ้นได้แล้ว <laughs> ก็ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบห้าท่านนะคะมาให้กำลังใจนะคะแต่ว่ามาบ่พอน้องหมาจ่อยน้องหมาขึ้นน้ำได้แล้ว มาขี่รถเล่นมาฮันนีมูน <laughs> ไถไปหยังคะพะนะ ดินแรงไถเราจะไถไว้ให้หญ้าหญ้าที่เราไม่ต้องการให้มันตายก่อนนะคะ เราก็จะเอาเนเปียมาปลูก ยามฝนมามันก็สิได้งามๆท่านฝ่าท่านฝนค่ะพี่ดิว
มีหลายส่วน
<laughs> มาฮันนีมูนเด้อพี่น้องพาขี่รถชมวิว เสื้อแดง <laughs> เสื้อแดงกับเสื้อสีชมพู น้ำกับท่านได้อาบมาตัดตัดหญ้าแล้ว พอสิมอาบน้ำให้ลูกสาวอยู่ แม่ค่ายกลับบ้านแล้วพนาโอ้ไปถามแม่ค่ายก่อนเน่า ไปจังไดมาจังไดไปพ่อน้องหมาเนาะนี่เนาะพุ่นนี่เย็ดดวงสมพงษ์กันแต่กับน้องหมาตกน้ำมาครั้งก่อนก็ได้ข่าวว่าแม่ค่ายช่วยน้องหมาเหมือนกันนะคะน้องหมาก็ตกน้ำนะคะตกตี้เดียวนี่แหละค่ะตกบ่อเก่าๆนี่แหละค่ะ ตกบ่อนี่แหละค่ะบ่อที่มีผ้าคลุมนี่แหละค่ะ ถ้าตกแล้วมันลื่นนะคะมันขึ้นไม่ได้ โยโยโย สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยในเสียงลมน้ำด้วยจ้าลม ขับรถนะคะลมก็จะแรงหน่อยนะคะ เดี๋ยวไว้รออีกสักพักเราจะพาแม่ต่ายมาหาผู้บ่าวใหม่นะคะ จะเป็นอย่าง วาสนาเฮามันบ่บ่สมบ่บ่หอดสร้างง่าเพิ่นเนาะ วาสนาบ่หอดพ่อดอย โอ้ เลี้ยวเข้าไปทักทายอ้วนก่อน นี่
โอ้
โอ้โอ
ดินแปลนจังปางค้รับ
เขาได้ดินดิแท้ โยโยโยอ้วนอ้วนโอ้ เขาเกลียดดินแล้ว อ่าพูดอะเอ็กเอ็กเขาว่า เอ็ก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 สงสัยแม่ว่อนไปเฮ็ดงานละบ่โอ้คุณ
เนี่ยกินมา <laughs>
<laughs> เฮ็ดงานหนัก <laughs> พักผ่อน เอ้ยเอ้ย โยโยโย
มานำหาไปไผ่ก่อนอยู่บ้านเจ้าของ
หมาเพิ่นแหงตาหาย
ยังบ่ได้ก็ไปอยู่ปากทางเอื้อนเอาตัว
สาวอุ้มสาวอุ้ม ฮ่าได้ยินเสียงรถเอ้าใส่บ่ทันคือบ่เห็นคนโอ้พุ่นเด้พุ่น อ๋อแสดงว่ามาดนแล้ว ได้หยังเฮ็ดกิน
ต้มปลาจะไปทางไหน
โอ้ย มี
ให้พ่อ
อันนั้นแหม สิมาถามข่าวไปจังใดมาจังใดคือได้ไปซอยน้องหมาตกน้ำ
ไปอันนั้น
<laughs>
เอาขยะไปทิ้มเป็นพ่อพอดี
เอาขยะไปถิ่มกันเลยพ่อ
โอ้ว่าจะไปตัดหญ้า
บอกขยะไปทิ้มไปซื้อเดี๋ยวเพิ่น
เฮ็ดอีหยังกินนั่น
อันนี้ อ๋ออ๋อ ไข่ปลา
โอ้ออกไข่ปลา
อันนั้นต้มปลา
โอ
เอาขยะไปทิ้งนะคะ
้
เอาครับมาเจอกันแล้วครับ
กล่องเออช่องช่องไทยกันเองพี่น้องบ่มีปองไปปองมามื้อนี้
สองช่อง ใช่เลย
ทีวี
เลยต้มปลาวะติ
แมนต้มปลา
ผู้ใดไปหาปลามาเนาะนี่เนาะ
โอ้ยปลาข้างวัดปลาบืนข้างวัด
โอ้ ปลาอยู่ร้านยายน้อมตัวนี้ <laughs> ป้านหอมหวนหวน
ปลาบืนข้างวัดเจ้าบ่ฮู้จักนี่ปลาบืนข้างวัด
หอมไปตาแสบแต่เออเสียดายกินข้าวมาแล้ว
นี่กันเด้อ
จ้า
มาเด้อมาเด้อกินข้าวด้วยกัน
จังไหนมาจังไหน
ว่าอันโอ้เชฟอูดเพิ่นว่า <laughs> คิดถึงอ้วนแล้วจ้า อัน เพิ่นว่าให้ให้ให้พ่อเต็ม
สวัสดีค่ะ
ไปซอยพ่ออูดแหน่เพิ่นว่าพ่ออูดไปซอยน้องหมา น้องหมาตกน้ำขึ้นบ่ได้เพิ่นว่าเฮาก็
โอ้ยคนนอนตัวเพิ่นมาซอย
ติ
ว่าไป
เพิ่นมาซอยก็เลยถึงได้
เออเฮาก็ พอเต็มอาบน้ำให้ปีใหม่อยู่เฮาก็ขับเบิ้นไปเลย ขับรถออกไปเลยเอาปีใหม่มาผูกแล้วก็ขับไปเลย
ว่าเอาหยาไปทิมแล้ววะ
สวัสดีค่ะพี่เบน <laughs> จ้าไปบ่ตั้นต่ำแม่ขายเพิ่นมาก่อนพ่ออูดกับแม่ขายเพิ่น
กินได้แล้ว
ได้แล้วขึ้นได้
ซอยได้แล้ว
เอาเชือกคล้องขึ้นเอา
แล้ว
โอ้เอาเอาเชือกคล้องขึ้น
แม่ค่ายช่วย
โยนบ่โยนเชือกไปบ่
คล้องคล้อง
โอ้จักโต
สอง
ของ
ตัวหนึ่งอันนั้นมีสามตัวตัวหนึ่งมาลง
ตัวหนึ่งบ่ลงตัวหนึ่งนั่งอยู่ฟังค่ะ
ตัวหนึ่ง ฟังถามมู
โอ้นั่งเพิ่นก็สิเอิ้นคนมาซอยหมู่เพิ่นติเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งแนมหมู่ติเนาะ
แม่ค่ายช่วยชาวหน้าเอาตาข่าย
เอ๊ะ
เออ
เพิ่นเหลียวเบิ่งมูลอยน้ำยังไงนะ
ไป ไว้ด้วย
เออเพิ่นนั่งเพิ่นนั่งแนมหมู่เพิ่นลอยน้ำ
ค่ะ แม่นแต่ทีหลังเขาต้องเอาแนวตักไว้ผม
เพื่อไปพ้อแม่นบ่
บ่ถ้าเห็นจังซี่เฮาเฮาเฮาต้องเอา
สิได้ซอย ซอยท่านแน่เนาะ
แนวตักไว้ผม
เออดึงขึ้นเลยเนาะ
โอ้แม่ฟ้าใสนะคะนุ่นนุ่นพูนพูน
เนี่ยตักหมา
แนวตักแนวตักปลาล่ะเนาะ
อืม
ตักปลา
สอนขึ้นเลยแม่นเนาะ
ตักขึ้น โอ้ยสิตักขึ้นบ่ล่ะบ่แม่นสิดินหลุดตกแต่
โอ้ดีดี
<laughs> ดินดาวดาวติเนาะ
ดินแห้งขนาด
ต้องใส่ตะไคร่เนาะ
แม่น
ไข่ยังไง
โอ้ยหอมละต้มปลาพี่น้อง
เป็นจั่งใดแม่อันฟ้าใสไปตาคือบ่พุ่น
บ่คือหรอก
เพราะท่านคือดอกย่านแต่สิได้อันนี้ไม่อยู่
โยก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  พ่อพ่อเดียวกันกับอันนั้นแม่นบ่เอาเข้าไปหาพ่อน้องมิ่งแม่นบ่นี่
แม่น
โยโยโย หุ่นเหมือนอุ้มนะคะ แม่ค่ายแม่ค่ายต้มข้าวโพดค่ะแม่ค่าย เพิ่นต้มข้าวโพด อ๋อยังไม่รู้นะคะพี่อ้นต้องรอดูก่อนค่ะ ต้องถามพ่อเสมพ่อเสม สิไปบ้านอ้วนบ่มื้อนี้สิพาพี่ปีมาเล่นน้ำอ้วนบ่
เล่นตอนเย็นเดี๋ยวจะซ่อมบันไดบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ
อ๋อจะมาตอนเย็นๆนะคะจะ ไปหาพ่อยังเกาะ ไปไถสวนให้
หาพอไฟก่อน
ไปหาพ่อไผ่พงศธรพ่อของพี่ฟ้าค่ะ
พอพอหนองป่าก่อน ไปบอกน้องไถ
ไปบอกพ่อพี่ฟ้านะคะไปไถสวนให้นะคะ ไถไถใบให้ปีนหญ้าให้ให้หญ้ามันมันตายเนี่ยค่ะ
ไถไว้รอถ้ามีฝนก็ไปยกล่องปลูกฝนมาก
อืม สวัสดีวันจันทร์ค่ะพี่สายชนสวัสดีอีกรอบนะคะทุกทุกท่านเลยจ้าเดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวจะไปบ้านพี่ฟ้าก่อนนะคะ สิไปเบิ่งรถไถเพิ่นอยู่บ้านบ่ เออไปพ่อเขาดินต้อมแต้มต้อมแต้มอยู่เพิ่นนะพ่ออูดเพิ่นนะ <laughs> ไปสามไปสามตัวแม่นบ่แต่ว่าตัวหนึ่งบ่ลง สองตัวลงอีกตัวหนึ่งเพิ่นนั่งให้กำลังใจเพื่อนว่าสิขึ้นได้บ่นอเพิ่นว่ารอลุ้น ในที่สุดก็ขึ้นได้นะคะพ่ออูดช่วยขึ้นแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะบ๊ายบายจ้า
บ้านพอพอพี่ไผ่
ไปบ้าน